เมื่อทราบข่าวก็จึงประกาศเพื่อให้ได้อนุโมทนา พระมหาหรรษาธัมมหาโสเป็นอาจารย์พิเศษในสมัยก่อนโน้นและก็เป็นศาสตราจารย์หนึ่งในสี่ของคณะสงฆ์ไทยเป็นด็อกเตอร์เป็นทั้งนักบริหารและผู้นำเก่งทั้งบู๊และบุญสมเป็นที่ได้โปรดเกล้าเป็นเจ้าคุณปีนี้ปีทองของท่านก็ขอน้อมมุทิตาประกาศสถาปนาสมณศักดิ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามาธิบดีศรีศีลมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่พระราชดำริว่าพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่พระศาสนาสมควรได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นมีอยู่นั่นคือพระเมธีวชิระบัณฑิต พระปฏิสัมภิทาพรั่งพร้อมมัคคยาน เมธีท่านล้วนรจนาจารย์จักถ้วน วชิระปัญญายิ่งเชี่ยวชาญพร้อมพรั่งบัณฑิตวิชาล้วนรอบรู้เรื่องราวผู้ประพันธ์เนตรพระประหลัดมนตรีประภัสโรเจ้าวาดวัดเทพนิมิตร